ไปถึงกับบท
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนใจเย็นใจเย็น
นี่ครับพอมีฟอร์มจนไห่ลงไปอีกคนหนึ่งนะครับ
เล่นไก่หำก่อน
ทางเวียดนามเองก็พยายามที่จะเล่นบอลแนวลึกเจาะช่องด้านในมากขึ้นนะครับ
เล่นไก่หำก่อนค่อยเล่นบอลใจเย็น
อย่างที่ผ่านมานั้นยังทำไม่ได้ทีมไทย
ไหลให้กับ
เออ
มาดิ
เรียบร้อยโอ้
โอ้
ยเปิดไปให้พ่อเหรอ
นานๆจะเห็นเปิดแบ็คล้นสักครั้งหนึ่งครับธีรทร
อืมต้องขอโทษ
มาแล้ว
ลูกทีมเลยนะครับ
นึกว่าใจไปพ่อ
กัปตันอุ้ม
ไม่ได้ต้องอย่างเงี้ยแหละจ่ายอย่างเงี้ยคนนี้
ตัวนาวสูงเข้าไปติด
คนนี้วิ่งไม่ทันหรอกถ้าจ่ายอย่างเงี้ย
สุพนันปัดก่อนแล้วคืนกฤษดา ซ้ายซ้ายนั้นมีสองคนครับ
จ่ายแล้วก็วิ่งไม่ทันแบบนี้แหละใจต้องมันจ่าย
วีระเทพ ศรัตวิ่งประคองอยู่ชิดเส้นทางซ้ายไป
ไปแล้ว
เรียบร้
ให้กฤษดากฤษดา
อยตามน้ำ
บางมันยอด
ครับดวนนาว
เฮ้ย
ครับเวียดนาม
กิษดาหลายลูกแล้วเนี่ย
เอาดีแล้ว
ซ้าย
เออ
ให้ลุงทองพักไป
ถือว่าต้องมาตัดเกมได้ดีครับสลากาแมน ก่อนหน้านี้อดิศักดิ์ไกรสอนเองก็พยายามที่จะวิ่งใส่ทำทางนะครับแต่ว่า
อย่างนี้เอาอย่างนี้
แนวรับ
มาอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยจาน
เฮ้ย แต่ประตูนี่แหละ
เฮ้ยยังอีกที นอนไปก่อน
เข้าชุดของฟอร์ม
นอนไปก่อนห้าชั่วโมง นอนนานขนาดนั้น
ถึงบอลแล้วครับกับบท
นอนนาน
โต้เข้ามา
นอนไปนั่นแหละเออ
เกมแล้วก็เข้าถึงบอลได้ก่อนนะครับแก้ครับ หลุดโยนจากด้านข้างเข้าไปนะครับ
นอนน้อยนอนอยู่
คราวนี้ฟอร์มจนไทยครับไม่ได้โดดนะครับ แค่ครับพยายามที่จะเอาตัวขวางไม่ให้กำพล
เอาไปดิ
สอบเทคนิคอยู่แล้วครับวีระเทพ
ใส่เลย
ซ้ายเปิด
ไม่ใส่ไปเลยวะ
ย้อนหลังย้อนหลังอดิศักดิ์แล้วสวนของเวียดนาม
มา ไม่ยิงยัด
พรรษาก็ยังอาจดีอยู่
เอาเรียกเอาเรียกเอาไม่ได้คือโก
ให้สุพรรณ
ไม่ไม่พยายามเล่นลูกยากๆเนี่ยครับบอลมา เข้าสกัดโดนบอลนะครับโดนเฮา
ใจเย็นๆอย่าไล่คนเดียวมันเหนื่อยถอยมารับด้วยกันนั่นแหละ
อย่าไล่อย่านิ่งนิ่งอย่าเข้าทางเขา
ของหน้าอนาคตของ
เดซิ่งใส่เขา
มีบ้าน
ไทยครับ
อะ
อีกแล้วเรามีบ้านอีกแล้วเนี่ย
วีระเทพ
เข้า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 ใหญ่อีก
จาก เมืองทองยูไนเต็ด เบิร์นยนต์ไหล
เจ็ดเจ็ด
เฮ้ย
กฤษดาแล้วไหลมา
เฮ้ย นอนนอน
ล้ำล้ำล้ำปล่อยมันล้ำ
สงักไปนิดนึง แล้วแล้วโดนกวาดออกไม่ได้ล้ำหรือเปล่าครับ
ล้ำยกก่อนดิ ยกดิ
ไม่ล้ำก็
มึงยังไม่ยกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่แมนยูนะเว้ย
เป็นโอกาสของเวียดนามได้ลูกเตะมุม
แต่จังหวะเข้าบอลของศิลากาแมนนั้นถือว่าเข้าแบบมั่นใจครับ
ไม่ใช่แรดฟอร์ดเว้ย
และตัวยิงเองก็ไม่
เปลี่ยนมาทางขวาที่สุพนัน
เอาสิ ลากลากลากไปลากไปลากไปเติมดิขวาทำไมเติมช้าจังวะ
กฤษดาอยู่ขวาสุด เปลี่ยนออกมาให้ กฤษดาเล็งแล้วครับตั้งป้อมเปิดบอลไม่
เฮ้ย
ถึงศศลักษณ์ วีระเทพไปประคอง ยังไม่มีครับย้อนกลับมา
เรียบร้อยโยน
มาถึงไม่เล่นยากแต่ก็ไม่สาดทีเดียวครับโอกาสของเวียดนาม
โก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 
โอกาสแล้ว ปล่อยครับปล่อยให้กำพลไปคว้า โอ้วีรดลก็ลงไปรับช่วยเร็วเลยนะครับ
ครับ
แล้ว
ไม่ไหวว่ะขวาไม่ไหว
นิดลงมาเลย
ลงไปช่วยตัดเกมรุกของเวียดนามได้นะครับ และก็ทำให้เวียดนามนั้นไม่มีโอกาสในการที่จะทำประตูครับ
มันนั่งดูอยู่อย่างนั้นแหละ เอาไปให้มันนั่งดูอยู่ข้างสนามมันดีแล้ว
สุพนัน เช็ด โดนผู้เล่นเวียดนามออก
เฮ้ย
นอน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 
เอาเจ็บ
ช่างมันช่างมันนอนไปก่อนเออ
สหรัฐ ยังโดนบอลเข้าที่ท้องนะครับ การถ่ายทอดสดในครั้งนี้นะครับต้องขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ที่สนับสนุนการถ่ายทอดสดและทำให้แฟนบอลไทยเราได้ร่วมกันลุ้นร่วมกันเชียร์ทีมชาติไทยในศึกอาเซียนคัพในครั้งนี้ผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยแผนหน่อยคุยแผนหน่อย โคตรแม่งแบบแดกไปกระท่อมเยอะดิชิบหายเลย เดินแม่งแต่เตะไม่เลยเลิกเดินเลยเนี่ย
ดูภาพช้าครับจังหวะที่โจบันเฮานะครับ
เตะด้วย มีสกัดออกมาให้
เอาสิเอาสิ
เฮ้ย
เอาใจกันครับจะหนีคนจะหนีจากคนจะตัว
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
เปิดลูกนี้
เฮ้ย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 
เฮียจลินจะดีดให้ทางขวานะครับ โอ้กฤษดาไปสะกิดบอลได้ก่อน
ก็
เปลี่ยนได้แล้วเปลี่ยนได้แล้ว
ให้
มันเลยมันลากปวดมันเนี่ย
ได้ มันปวดได้แล้ว
จับบอลยาวยังเอา
เดี๋ยวว่าแม่งทำไมมัน
กลับมาไม่ได้
อย่าช็อตนะเว้ยอย่าช็อตนะเว้ยไม่เอา
วีรยุทธ์ให้มา
เข้าหน่อยเข้าหน่อย
ไม่เอา
เปิ้ลข้ามมา
ชอบปวดปวดปวด
วิ่งไม่ทันแล้วเนี่ย
บวกกัน
ไม่ปวด
ติดบอลได้แล้ว
เอ
วาง
อ
เฮ้ย
อืม
ขวาเอาออกได้แล้ว
อ่าอันตรายนะครับซ้าย
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
ขวา
เอา
อยู่พื้นที่นะกฤษฎากาแมน จังหวะที่โยวันเฮาเบียดจากสุพรรณบุรีครับแล้วไม่ฟาวนะพยายามจะเปิดเข้าไปในแต่ว่า
ไม่ชอบตรงที่ว่า
กฤษฎากาแมนนั้นตัดทิ้งออกไปได้
กรรมการตัดสิน
อ่านเกมอ่านทางบอลจากโยวันเฮาได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
เวียดนามโดยโยมดุม โค้งเข้ามา ส่งได้ครับอดิศักดิ์
เอาเอาสิ
บังเลยบังเออ
บอลคืนมา มาโอกแต่งด้วยศีรษะแล้วก็ใช้เท้าสกัด
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นแค่
โอ้
มันก็ต้องแบบ
นั้นแหละแค่นั้นแหละ
รอก่อน
นี้ครับต้องปลอดภัยไว้
ไม่ต้องขึ้น
รีบไปหาทำไมเล่า
ก่อนครับ ไปไหนก็ได้ครับให้ห่างๆหน้าประตูตัวเองไว้ก่อน
แค่นั้นแหละ เออนั่นแหละนั่นแหละ
ทีมไทยต้องไม่ให้ถูกตีเสมอนะครับ
นั่นแหละ
เกี่ยวแล้วซัด
เฮ้ยเปลี่ยนได้แล้วมั้งเปลี่ยนได้แล้วมั้ง
ศศลักษณ์มาเบียดมาบังเอาไว้อาต้องเปลี่ยนแล้วครับ
เออเปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยน
ผู้ริมเส้นทั้งเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็บดินทร์ผาลา
ก็เอาคู่กองหน้าของไทยที่ลงไป ออกทั้งคู่เลยนะทั้งปรเมศอาจวิไลแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
ออกเลยออกเลย
ก็ถือว่าใช้พลังมาเยอะด้วยกันแล้วโอ้
ตะวัดเลยตามนั้น
บดินทร์เพิ่งจะลงไปครับ บุญมามาบล็อกเอาไว้ได้
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากไปกว่านี้
เฮ้ยเร็วเว้ย
โดนใบเหลืองแล้ว
เหลี่ยมจากบดินทร์
ไปไปมึงวิ่งไปดิมึงวิ่งไปมึงลงไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
ไม่โดนบอลเลย อ่ะจังหวะที่เวียดนามกำลังจะกระชากบอลหนีนะครับ บดินทร์ผาลาครับ เข้าไป
เพื่อน
ออกด้านหลังด้วยซ้ำไปนะครับไม่ใช่ครับทีมไทยถึงแม้จะเสียจังหวะไปแล้วก็ตามนะครับ
เออ บ้าเลยฉีกแยกไปทำไม
แต่ว่าจังหวะเข้าไปของบดินทร์ผาลาที่เข้าไป
ลง
ด้านหลังครับ
พ่อมันแพทย์ประเสริฐพ่อมัน
ชี้นะครับ
ลุงนะเว้ย
ต่อหน้าต่อตาข้างศอก
โอ
กระแทก้
ย
โอ้ยออกตัวช้า
กูอยากจะตีคนนะตอนนี้
เข้าทางนี้เลี้ยงมาเข้าโดนบีบแย่งได้นะครับ
ไปเร็วกว่าเยอะเร็วกว่าเยอะ
เห็นมาแน่ไหม
จิกกว่าเยอะ
เห็นมาแน่ไหม
โยกเข้าขวาเข้าซ้าย
มึงรู้จักมาแน่ไหม
ล็อกได้ตามขึ้นมา สัสลักดึงดึงจังหวะครับให้ธีรดลธีรดล เทพให้ฟาวนิวัฒน์ส่วน
จังหวะที่
ที่ว่างให้เอกฤทธิ์ดึงไว้ มาทันเหมือนกันครับ
เอกย้อนหลังไปด้วยครับ
เวลาแม่งก็เดินช้าจังหวะ
สดากาแมนซึ่งจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วจะปล่อยให้โหม่งครับเพราะว่าบังคับบอลให้เข้ากรอบเนี่ยยากอยู่แล้วครับบอลลักษณะนี้
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ลุงนะแต่ทำไมมันเดินช้าจังวะวะ
สายย้อนกลับไป
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งวิ่งไปเลย
ยาวเลยครับ
ซ้ายซ้าย
กำพล
มึงจะรีบไปไหน
ไม่มี
สายไปแล้วทีละตอน
โอ้ย โคตรฉลาดเลย
โค้งครับซ้ายโค้งเข้าหา
สวยสวยสวย
ท่านบิด เสมออยู่
เออเวียดนามทำไมเงียบวะกลับบ้านมาแล้วมั้งเนี่ย
เจจิ สัก
ก็กลายเป็นของดีของทีมชาติไทยไป เพราะว่านอกจากจะไม่ตรงกรอบประตูแล้วยังทำให้ทีมชาติไทยสามารถที่จะ เลือกที่จะเล่นกับเวลาได้อีกนะครับใช่ครับไม่ต้องรีบเล่นเลยครับ โอกาสของเวียดนามก็พอจะมีอยู่บ้างครับ โอ้วันนี้ต้องชื่นชมพิดลฉ่ำรัศมีจริงๆครับวิ่งไล่ตลอดเลยครับ
เฮ้ย
ต้องเป่า
เหลืองมาดิเหลืองอ่ะ เออ
นิดเดียวครับ เข้าไปบังคับ
ไฟแดงมาเนี่ย
ดูนะครับบดินทร์ผาลาไม่ หลุดบอลจะครองบอลได้อยู่แล้วแล้วไม่ตกถึงสักประมาณสักฟุตหนึ่งเท่านั้นเองครับ
โดนแล้ว ยังยังที่มันเข้าไปสั่งยังไม่โดน
ไม่ทันแล้วนะครับ ก็หายไม่ทันแล้ว
ฮะ
นัดที่แล้วก็โดนใบเหลืองนะครับ
คุย
เกมก็หาย
แล้วก็ช่วยแล้วก็จะมีโอกาสที่จะง่ายเสียได้ง่ายนะครับ
ตรงนั้นถ้าเป็นธีราทรนี่ก็จะเปิดนะครับ
อันนี้เลย เทนอันโมโหแล้วเทนอัน
แต่ยิงเนี่ยหาครับเท้าขวาด้วย
เทนอันเทนอัน
เท้าขวาด้วยจับซัด
ใจเย็นๆมั่วเดินคนเดียวเดินคนเดียวก่อน เออ
เหลือไม่ถึงสามนาที
วิ่งหน่อยบอดินมึงวิ่งหน่อย
บดินทร์ ดินไป
โยเอาโย
ให้เสียงกันแล้วครับ
เอาโย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปต้นเกมแล้ว
ไป
จิ้มข้อ
ตาม
เหลืออีกนิดเดียวครับจิ้ม
เดี๋ยวมาเองเออ
เข้ามาชูมือเองครับสุมัญญาปุริสาย เหมือนกับว่าอาทิตย์มัญญาเองก็ทำได้ดีครับที่สามารถเรียกฟาวล์จาก
โอ้
แล้วก็
เสื้อขาด
เจอใบเหลืองด้วยครับ
ถอดเสื้อให้มันไปเลยเฮีย
ขอบคุณชัดเจนครับบดินทร์
เว้ย
ห้าใบเหลืองแล้วนะครับเวียดนาม ออกด้วย
เออ
บอลได้
ไปไปไป
ครองบอลครองบอลก่อน
เอาสิอย่างน้อยหนึ่งหนึ่ง
เร็วกว่าอยู่แล้ว
สุมัญญา
เร็วกว่าอยู่แล้วแหละ
วะหลังไม่ได้ ในแคมป์ก็เอาวะ
แย่งบอลไปได้ครับเวียดนามแล้วเปิดยาวไหมให้ไปที่
นิดอยากเจ็บอีกแล้ว
เยมาจวน เยมาจวนย้อนกลับมา
นิดอยากเจ็บ
ไม่มั่วไม่มั่วไม่มั่ว
ไหล
บี้เลยบี้เลยบี้เลย
ไอ้หำอ่ะ
ล้ำเลยนะ
ยังขึ้นไปโชนครับ
ไอตัวนี้ไม่ล้ำไอตัวนี้ไม่ล้ำ
เป็นคน โยนโด่งกลับมาให้ขวาซ้าย
เป็นตัวเล่นแรกเลยนะครับง่าย แต่ว่ากะจังหวะบอล
ยังนิ่งๆบดินทร์ขวาซ้ายที่บดินทร์
เลี้ยงมาเลยเลี้ยงมาเลย
สุมัญญา
เออ
เป็นธีรดลนะครับธีรดล ให้
คืนไปดิ
นี่ครับดึงจังหวะไว้ได้ดีมากธีรดล
อย่าไปอย่าไปอย่าไปเร็ว ซ้ายซ้ายเออ
ข้ามฟากเลยครับโอ้โห
สวย
แม่
โอ้เล่นด้วยความมั่นใจเลยครับมั่นใจในตัวเอง รู้ว่าตัวเองเอาตัวรอดได้แน่ครับในการเจอกับผู้เล่นของเวียดนามหนึ่งต่อหนึ่งและก็ทำได้ดีด้วย
เช็คเครื่องไหนนะ
อะไรนะ
ธีราทรครับอยู่
ส
พวก
ตรงไหน
เปอร์
เคนเส้นโดนไป
บอล
สเปอร์
แล้วเนี่ย
ดึงยืด
เด็กสเปอร์เหรอ
เลือกตำแหน่งยืนได้เก่งแล้วไม่ออกครับบดินทร์
นอน นอนเออ นอนห้าชั่วโมงก็ไม่หยุด
เหมือนจะเป็นไทยพาวเวอร์
อ่ะมึงไปถอนขนไก่ปะ
กับ
มามาสองนาทีแรกเลยเว้ย
มึงไปถอนขนไก่ปะเลย
เหลือไม่ถึงสองนาทีนะครับ
โยนมา
นอนนอนนอน
ตรงนี้ผู้จัดการของเวียดนาม
นอนไปนอนไป มันเงียนเงียนอย่างนั้นแหละมึงนอนไป
ไม่แม่นยำนะครับ โยนของเยวันต้วนครับ ลึกไปเข้ามือของ
เอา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 อีกเอา
โยน
เอาอีก
ทีสุดท้ายไว้สุดท้ายเออไม่เป็นไรเอาไปก่อนเอาไปก่อนเอาไปก่อน
แล้วก็พยายามจะจบด้วยการยิงได้เหมือนกันครับแต่อย่างว่าครับทีมไทยไม่ได้เน้นเกมรุกนะครับจังหวะที่สุมัญญาบุญสายเปิดบอลย้อนคัตแบ็กกลับมานั้นก็ยัง
ขอใบเหลืองเลยครับอยากโดน ขอใบเหลืองครับเอ อ อยากได้เหมือนกันจริงๆจะได้เก้าคนจะใบเหลืองเนี่ย
ธีรดลโดนใบแดงครับเนี่ยครับใบเหลืองที่สอง
อืม จังหวะเข้าไปตัดบอลตรงนี้ไทยนะครับแล้วเข้าไปช้าไปนิดนึงครับใบเหลือง
แดงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นเหลืองที่สองนะครับ
ไม่ไม่
โอเคโอเคโอเค
ดึงเวลาดึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดึงช้าช้า
โอเคโอเคโอเค
ก่อนที่จะเป็นใบเหลืองตั้งแต่ในช่วง
เฮ้ย
ต้นเกมครับประมาณไม่ถึงนาทีที่ยี่สิบของการแข่งขันในครึ่งแรกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็โดน
พี่เติร์ดนับดิ
แต่วันนี้ก็ถือว่าทุ่มเทสุดๆแล้วครับ วิ่งไล่บอลในหลายครั้งในหลายโอกาสที่จะทำให้ผู้เล่นของเวียดนามก็ไม่สามารถที่จะขึ้นเกมได้ทันนะครับ
ไม่นับไม่นับถูกครั้งเดียวนี่แหละ
ความเรื่องความทุ่มเทแล้วครับเมื่อสักครู่ที่ที่โดนใบเหลืองที่สอง
บังบังบังเออบังเออ
บังให้ ยังตัดบอลแล้วยังไม่หมดผู้ตัดสินจิบิไอดะของญี่ปุ่นก็ไม่
แต่ถือว่าทีมชาติไทยนะครับเอาชนะไปได้จากลูกมือของธีรทรบุญมาทันวันนี้ครับกัปตันทีมครับซึ่งคนคนนี้โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆครับในเกมที่ก็เป็นเกมรับและเกมรุกนะครับโดยเฉพาะในช่วงได้ประตูและที่ประตูได้หนึ่งประตูในเกมวันนี้ครับนัดที่แล้วที่ทีมไทยเสมอสองประตูได้จากเวียดนามที่มีดิงสเตเดียมก็เป็นธีรทรบุญมาทันนะครับที่เปิดให้ Marnoet Aunjairam แล้วก็ธวัชชูเย็นทำประตูเวียดนามได้สองประตูในวันนั้นรวมแล้วทีมชาติไทย